เฮ้ย มันคืออะไร คุณผู้ชม ตอนนี้ผมไม่รู้นะครับเขาให้ทำอะไรตอนนี้ทำตามหมด ฟังดีนี่แถวหมู่ตอน ใช่ ไปยืนคืออะไรคุณผู้ชม แต่นี้ผมรู้นะผมแกล้งมาเล่นมันคือ การโดนเกรียนนะครับคือเขาหลอกเหมือนจะให้เรากระโดดแล้วทำตามกิจกรรมใครชนะได้ตัวอะไรประมาณนี้นี่ใครช้าสุดออก น่ะ อะไรวะ อ่ะใครช้าสุดออกเอาดิ คนสุดท้ายเอาก๊อตกระจายไปฮะ ก๊อตกระต่ายหรือเปล่าไม่น่าใช่ก๊อตกระจายนะ กระจายเคไหม เคครับเอาไม่ได้เปลี่ยนภาษาโอ้ไม่พิมพ์แม่งแล้ว <laughs> ไหนวะไม่ได้จะให้กระโดด ยืนหน้ากระดาน อ๋อนี่ผมก็ยืนแล้วนี่เมื่อกี้คุณสั่งไปอ่ะ ยืนหน้ากระดานยืนอยู่ครับพี่ ยืนแล้วจ้าไหนอะ กระโดดกระโดดกระโดดอ่ะเขากระโดดแล้วอะอะไรวะใครที่แพ้แล้วอยากเล่นอีกนี่ไงเริ่มแล้วเริ่มแล้ว ส่งตัวมาอะไรประมาณนี้ปะวะ เสียตัวแดงให้ผมนะนั่นไงคุณผู้ชม โอ้โหมันมีก็กระต่ายจริงวะเมื่อกี้ เสียตัวแดงให้ผมนะแล้วจะได้เล่นต่อโอ้โห ใครชนะผมมีรางวัลพิเศษนี่ แล้วจะได้เล่นต่อคุณผู้ชม ครับ พี่ครับพี่อ่ะเขากระโดดแล้วอ่ะ นี่กระโดดแล้วกระโดดกระโดด อะไรวะงง เล่นอะไรอยู่เนี่ย <laughs> นี่เราเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย What the fuck เดี๋ยวเอาใหม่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 กระโดดครั้งเดียวพอโดดครั้งเดียวกระโดดช้าสุดออกอะไรประมาณนี้ใช่ไหม มาต้องนี่โดดเอ้ยผมไหวสุดไปแค่เห็นปะมันไหวสุดอ่ะ ผมไหวสุดนะผมไหวสุดใครออกใครออกครับ ใครออก พาตะวันซันตะวันตันสามออก ตะวันช้าสุด วัยรุ่นลพบุรีออกไหมออกดีครับเขาโดดช้าสุดอ่ะคุณผู้ชม โดดช้าสุดก็ต้องออกใช่ไหมเนาะเนาะ ออกไหมออกเปล่า ออกไหมจ๊ะคนนี้ คนนี้คนนี้ ออกไปออกไปยังไงก็ไม่ได้ตัวอยู่แล้วออกไปเถอะ <laughs> เสียเวลา เพื่อนออกไปเลยยังไงก็ไม่ได้ตัวอยู่แล้ว เอาโดดโดดโดด เอ้ยคนนี้ช้าคนนี้ช้าคนนี้คนนี้คนนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ผมโดดอะ เมื่อกี้ให้ผมโดดช้าครับแต่มีคนช้าผม ถือว่าน่าจะรอดปะน่าจะรอดเลย รอดรอดรอด ต่อหน้าคนไหนช้าคนไหนช้าคนนี้ครับพี่ เบอร์โปรไม่โดดกับหัวโรบอก ไอ้นี่ เบอร์โทรเหรอ ลิงหรือเปล่าอุราอุตัง ดูหน้าลิง คนที่มีเกรดแดง นี่เหรอ คนที่ชื่อวอตอ่ะคุณผู้ชม ออกหรือต่อส่งตัวมาดิจะได้ต่อ <laughs> เอาออกแล้วออกแล้วมาเลยมา มาแล้วออกแล้วออกแล้วเอาโดดเร็วสุดอ่ะเอาไอพีไม่โดดอ่ะเอาเฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะงงนะงง อ่ะโดดแล้วอ่ะออก <laughs> ออกแล้วออกแล้วออกแล้วไปต่อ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  ไป อ่ะผมโดดเร็วสุด ใครโดดช้าสุดวะ คนที่ใกล้โกโจเฮ้ยอย่าพิมพ์โกโจดิเขียว หัวฟ้าหัวฟ้า ไม่ใช่โกโจครับนี่คนนี้ใช่ไหมหัวฟ้า ไอเหลี่ยมอ่ะ หัวเหลี่ยม หัวฟ้าครับคนใกล้โกโจ เหลือ4คนมาเหลือ4คนคุณผู้ชม เอาโดดเร็วสุด อ้าวหัวโรบอกนายแตกแล้ว หัวโรบอกฉันบอกเลยว่านายแตกเรียบร้อย ออกไหม ไม่ออกก็ต่อแต่แค่1 mythic อะไรประมาณนี้ ไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวมาอ้าวบิด อายุต่ออ้าวเอาคนนี้ครับคนที่เบอร์โทรอ่ะเบอร์เลขอ่ะเดี๋ยวผมโทรไปเลย เลขช้าสุดครับเลขช้าสุดไม่อ้าวไอ้นี่มันขัดขืนเทรดมา mythic ตัวเล่นต่อ มันแพ้ตั้งนานแล้วอะไรมันแพ้ตั้งนานแล้ววัยรุ่น แพ้ตั้งนานแล้วไอ้นี่มันไม่โดด ไอ้นี่มันไม่โดด ไอ้นี่มันไม่โดด ขอตัวหน่อยอะไรขอตัวอะไรเขาเล่นกิจกรรมอยู่วัยรุ่น นายนี่มาแปลกพวกแล้ว ต่อ3คนนะ อะไรอะออกคนเดิมมันมั่วไปหมดแล้วมั่วจริงพี่มันมั่วจริงเนี่ยออโต้มาไงเนี่ยออโต้มีคนเดียวเนี่ยออโต้มุมิมุมิ เอา อะไรอะเก็บอื่นเลยอะโอ้แม่งเลี่ยมเนี่ยเริ่มแล้วเริ่มเลี่ยมแล้วคุณผู้ชม อะไรอะอะไรอะเอาเสียงส่วนมากเสียงส่วนมากเลยวะไม่มีใครพูดเลยเลย ในตัวขอแลกกินหน่อยได้ไหม เสียงส่วนมากอะไรวัยรุ่น มีคนบอกให้เปลี่ยนเกมมาใครบอกวะเฮ้ยใครบอก ใครพูด ไม่มีใครพูดเลย ไอ้นี่ไม่คิดเองเองเลยครับวัยรุ่น มาตรงนี้ หันหลังเปลี่ยนเอาโดดโดดโดด ลิงลิงออกลิงไปแล้ว ลิงบิดอ้าว ลิงไปแล้วคุณผู้ชม เดินโคตรปั่น เรือสองคนนะครับแล้วนอนเรือสองคนแล้ววง เรือสองคนแล้ววงคืออะไรงง คุณผู้ชม เอาโดดโดดเอาผมชนะเอาผมได้ครับผมได้เอาเอ้ยผมได้เอ้ย ผม ออกไหมจ๊ะ นี่ผมได้ คุณผู้ชมผมเฮ้ยผมชนะ มาดูมันเป็นไปได้ด้วยเหรอ เฮ้ยผมได้ก๊อตกระต่ายคนดูเทศมาน้องเฮ้ยของจริงไม่ผิด ของจริงไม่มีบิด ของแท้ไหนอะไหนก๊อตอะไหน ไหนอะไหน ไหน โชคดีนะเนี่ยโชคดีแหละครับผมเก่ง เฮ้ยมันให้จริงเฮ้ย คุณผู้ชมโอ้โหต้องไม่เสียสักตัวนี้เขาไม่บิดเขาไม่บิด เดี๋ยวดูให้จบเหอะแม่ง โปโดโดโปโปไม่พิมพ์ละ เฮ้ยมันได้จริงว่ะคนดูเฮ้ย อ้าวค้างอ้าว ยูเทส เฮ้ยมันไม่ให้โอ้โห บิด โอ้ไม่บิดอ่ะเห็นป่ะแม่งบิดผมโอ้ดูเล่น บิดเพื่อนมันบิดเห็นไหมเพื่อนมันบิดเราโดนบิดหรอโอ้โหมันแน่อยู่แล้วเพื่อน เนี่ยครับคุณผู้ชมอย่าไปหาเทใครเอ้ยอย่าไปหาเล่นกิจกรรมมั่วๆนะครับแม่งเสียเวลา เสียเวลาจัดคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับสำหรับใครที่เจอกิจกรรมอย่างนี้นะก็อย่าไปหาเล่นนะครับมัน เสียเวลามากนะครับใช่ไหมลิงอ้าวออกแล้ว อะไรวะ ก็มันเสียเวลาแถมไม่ได้ตัวนะครับวันนี้ผมรู้ผมออกมาเป็นอุทาหรณ์เฉยๆนะ ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจดีก่อน ทำคลิปต่อไป นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย
ข้างหน้าคือชัยชนะ ก้าวหน้าถึงสู่เส้นชัย คนแพ้ย่อมไม่เป็นไร วันใหม่จะเป็นของเรา คนเราอย่าพึ่งไปท้อเดินหน้าต่อถึงชัยชนะ เพื่อนฝูงย่อมมีพบปะ ชัยชนะนั่นคือเส้นชัย